สบายดีทุกคน สบายดีเด้อทุกคน มื้อนี้กลับมาอยู่กับน้องตุ๊กอีกแล้วเนาะทุกคน ซึ่งมื้อนี้น้องตุ๊กเองก็มีข่าวดีมาบอกทุกคนเนาะ เป็นข่าวดีแฮงสำหรับน้องตุ๊กแฮงกับแม่กับครอบครัวเป็นข่าวดีแฮงๆเนาะ และอันนี้ก็คือถุงกระเป๋าเนาะทุกคนเราได้เก็บเครื่องใส่ถุงกระเป๋าแล้วไปที่เรียบร้อยเนาะ ทุกคนรู้บ่ ว่ามันคือการรอคอยของน้องตุ๊กแฮงเนาะ ก็คืออัน เมื่อวานเนาะทุกคนน้องตุ๊กกับแม่พากันตรวจโควิดเนาะทุกคน ซึ่งแม่ก็ตรวจตั้งสองเทื่อพู้นเนาะเพื่อความมั่นใจว่าตัวเองติดโควิดหรือบ่ อ่าแม่หั้นกวดโควิด กวดที่แบบซื้อไม้แหย่ดังมาแหย่ทุกคนเป็นอันกวดแบบ แหย่ดังค่ะทุกคนนั่นแหละ ตอนนั้นอีแม่กวดเทื่อที่แรกค่ะทุกคนแม่ติดเนาะแม่ไปกวดอยู่ห้องหมอให้ท่านหมอตรวจให้แม่ก็ติดเนาะและอีแม่ก็เลยซื้อมาตรวจอยู่เรือนครั้งนี้บ่ติดเนาะแม่บ่มั่นใจไปซื้อมาตรวจอีกก็คือเอาขี้มูกมาโกยๆใส่เลย <laughs> ก็บ่ติดเนาะขออนุญาตเว้าคำบ่สุภาพเนาะทุกคน ต้องขอโทษและขออภัยนำถ้าหากว่าใครที่กำลังกินข้าวอยู่หั้นนะ ส่วนน้องตุ๊กเองหั้นนะกวดทีแรกเลยก็บ่ติดเนาะแล้วมากวดเทื่อที่สองนี่ก็บ่ติดอีกเพราะว่าน้องตุ๊กหั้น บ่ได้เป็นหวัดแล้วก็บ่ได้เป็นไอแบบโดนๆโดนๆคอแห้มสินะทุกคนเป็นเรื่องปกติน้องตุ๊กอยู่แล้วเนาะเรื่องคอแห้มโดนๆคอแห้มเนาะ แล้วก็ โอกาสที่เรารอกะมาฮอดแล้วเนาะคือน้องตุ๊กเองกับแม่เนาะว่ามื้ออื่นเนาะ ว่ามื้ออื่นจะเดินทางไปที่เวียงจันทน์เนาะทุกคนซึ่งเราจะเดินทางไปที่เวียงจันทน์เพื่อที่จะไปตรวจอีกครั้งเนาะเพื่อความมั่นใจและความแน่ใจเวลาข้ามไปฝั่งไทยเวลาเพิ่นตรวจเราจึงจะบ่ได้เสียเงินอีกซ้ำๆเนาะ อ่ะหลังจากที่เราไปกวดอยู่โรงหมอเป็นโรงหมอร้อยสามเนาะเราจะเป็นโรงหมอเราไปกวดเนาะ เราไปกวดเนาะทุกคนถ้ากวดผ่านเนาะ กวดผ่านแล้วเราก็เดินทางไปประเทศไทยได้เลยวันวันพุธเนาะเราสามารถเดินทางไปประเทศไทยได้เลยวันพุธแล้วก็ที่เราไปนะทุกคนเราก็ไปถูกต้องตามกฎหมายเนาะไป กักตัวที่ลาวตรวจโควิดที่ลาวอย่างดีมีใบเอกสารอหย่างตรวจที่ลาวอย่างดีเนาะแล้วก็ไปไทยไปตรวจไปนอนค้างคืนอยู่ไทยคืนนึงเนาะแล้วก็ต้องตรวจอีกอหย่างอีกหลายๆอย่างเนาะทุกคนทุกคนก็คืออยากรู้เนาะว่าเออน้องตุ๊กไปไทยนี่น้องตุ๊กแบบ ไปแต่ตอนยังน้อยๆพู้นเนาะน้องตุ๊กบ่ค่อยจื้อหยังหลายเนาะแล้วแบบน้องตุ๊กสิไปตอนใหญ่อีกขนาดนั้นก็อยากรู้ว่าไผสิเป็นคนไปรับอีหยังก็ฝากทุกคนติดตามคลิปต่อไปเนาะทุกคนเพราะว่าน้องตุ๊กเองก็ บ่แน่ใจว่าโทรศัพท์ของเราเครื่องลาวนี่สิสามารถใช้อยู่ไทยได้บ่สินะน้องตุ๊กคิดว่าน่าจะได้เปลี่ยนเบอร์แน่นอนเนาะทุกคน ก็บ่ฮู้ว่า YouTube เราสิเป็นอิหยังบ่สินะ และน้องตุ๊กเองก็ดีใจแฮงเนาะทุกคนที่จะได้ไปไทยเพราะว่าน้องตุ๊กกับแม่ก็ มารักษาตัวอยู่บ้านนี่ก็คือจะเข้าสองทิศแล้วเนาะ ทิศโกทิศปลายจะเข้าสองทิศแล้วเนาะก็คือมันโดนแฮงเนาะทุกคนเราก็ รักษาจนแบบดีน้องตุ๊กก็ รักษาตัวเองให้ดีที่สุดเวลาแบบเราไปตรวจอยู่เวียงจันทน์สินะเราจึงมั่นใจว่าเราตรวจผ่านนะทุกคน เพราะว่าเราต้องตรวจแต่บ้านไปหลายๆเทื่อโลดเนาะเพื่อความมั่นใจตรวจหลายๆเทื่ออีแม่ก็ซื้อมาตรวจหลายๆเทื่อแบบเราเดินทางไปเวียงจันทน์เราก็แบบใช้เงินหลายแล้วสินะทุกคนเพราะว่าเราก็ต้องมีเวียกอยู่ทางเฮือนแน่นะทุกคนเวียกสวนยางเนาะหลักๆเลยก็คือสวนยางเนาะเราทิ้งสวนยางไปเนาะแล้วก็ อีพ่อเนาะทุกคนอีพ่อเพิ่นอยู่เฮือนเนาะเอาน้องไทเกอร์อีพ่อต้องไปกรีดยางส่วนอ้ายก็เป็นคนเอาน้องไทเกอร์เนาะเพราะว่าอ้ายอะน่ะอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่แบบโรงเรียนพักเนาะทุกคนแล้วก็ เพราะว่าพักเล่นสงกรานต์นะทุกคนแล้วก็อ้ายเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดเวียกช่วยอีพ่อเนาะแล้วก็น้องตุ๊กกับแม่ก็ได้มีโอกาสไปส่งที่โรงเรียนพักเขาจะได้ไปไทยนะทุกคนน้องตุ๊กเองก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแฮงที่จะได้ไปไทย เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจไว้และปรารถนาไว้โดนแล้วเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องตุ๊กเองก็อยากไปเฮ็ดคลิปเที่ยวประเทศไทยแด่เพราะว่า น้องตุ๊กเองบ่ค่อยเห็นคนลาวที่จะไปว่าไปถ่ายคลิปเที่ยวประเทศไทยนะน้องตุ๊กก็ เอออยากเป็นคนหนึ่งในนั้นนะนะทุกคนที่อยากไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ได้ไปเยี่ยมย่าอยู่ฝั่งไทยแด่นะทุกคน อ่าเป็นแม่ของอีพ่อเนาะน้องตุ๊กเองก็อยากไปเยี่ยมแน่เพราะว่าเพิ่นก็แบบบ่ค่อยสบายนะทุกคนเพิ่นอยู่จังหวัดสกลนครเนาะแล้วก็ แม่คุณย่าย่าเนาะเพิ่นก็อ่า น้องตุ๊กบ่ค่อยรู้เว้าย่าเลย เพิ่นอยู่กับอัน อยู่กับ น้องชายของอีพ่อเนาะก็คืออาน้องตุ๊กนั่นแหละ อาวน้องตุ๊กเอิ้นอาวซึ่งอาวของน้องตุ๊กกับอ่าปุญญาทุกคนแบบว่าเพิ่นบ่สำบายเนาะทุกคนแล้วแบบอยู่กันสองคนสินะทุกคนแล้วแบบเวียกงานนี่หยังก็แบบบ่ได้มีเงินเดือนนี่หยังกินสินะทุกคนแบบต้องหากินตลอดสินะตัวเองก็เป็นห่วงแล้วก็คิดฮอดนะทุกคนแล้วก็ พ่อน้องตุ๊กเป็นลูกกกเนาะทุกคนอีพ่อเป็นลูกกกของย่าเป็นลูกกกค่ะแหละเป็นลูกชายกกเนาะ อีพ่อเพิ่นอายุได้สิบเอ้ยอายุได้สี่สิบปีเนาะทุกคนรุ่นราวคราวเดียวกับอีแม่เลยเอ้ยน่าจะได้สี่สิบสองเนาะ เอ้ยสี่สิบเอ็ด <laughs> อีหยังของน้องตุ๊กว่าผิดตลอดเลยตรงนี้ คืออีพ่อน่าจะได้สี่สิบเอ็ดละเพราะว่าอายุของอีพ่อกับอีแม่อัน รุ่นราวคราวเดียวกันเลยเนาะแต่ว่าอีแม่ส่วนหลายจะเอิ้นอีพ่อว่าเอิ้นอายเนาะ บ่ฮู้คือกันอ่ะเอิ้นไปตามกันแหละ แต่ว่าอายุของอีพ่อกับอีแม่ก็เท่าๆกันเลยทุกคนแต่บ่ฮู้ว่าไผเกิดก่อนไผเนาะ แล้วก็อันส่วนน้องตุ๊กไปไทยเนาะทุกคน เอฟ ซี ก็บอกว่าน้องตุ๊กข้ามถูกต้องตามกฎหมายอยู่บ่ เอฟ ซี ก็บอกว่าอยากให้น้องตุ๊กข้ามถูกต้องตามกฎหมายเด้อเวลาเจอปัญหามามันจึงแก้ไขได้ง่ายสินะถ้าสมมุติว่าอันข้ามผิดกฎหมายนะทุกคนเวลาเจอปัญหามามันยากแม่นทุกคนมันเจอปัญหามาแล้วยากเนาะเพราะว่าแต่ก่อนตอนนี้แม่อีแม่ไปไทยนะ อีแม่ก็ลักข้ามเพราะว่าตอนนั้นนั้นแบบจังได๋บ่ฮู้คือกันเนาะ อันอีพ่ออีแม่พาขี่เรือข้ามจริงๆแล้วก็บ่ได้ถือว่าลักข้ามดอก เพราะว่าแบบแม่ค้าแบบเพิ่นส่งอ่าแบบแต่ก่อนเนาะแม่ค้าแบบว่าเพิ่นเที่ยวเอาของจากไทยมาส่งฝั่งลาวสินะทุกคนอ่ะแล้วก็เลยแบบขี่ไปนำเพิ่นสินะทุกคนจ้างขี่ไปนำเพิ่นซื่อๆนี่นะ ก็บ่ฮู้ว่าสิแปลว่าลักข้ามหรือบ่ลักข้ามบ่ฮู้แต่ฮู้แต่ว่าก็นั่นแหละคนลาวข้ามไปไทยแบบข้ามไปถูกต้องตามกฎหมายก็ถือว่าข้ามผิดนะทุกคนผิดกฎหมายเนาะ แต่ว่าที่น้องตุ๊กไปครั้งนี้นะทุกคนน้องตุ๊กข้ามถูกต้องตามกฎหมายเด้อเพราะว่าเราจะต้องเฮาได้เฮ็ดพาสปอร์ตเนาะวีซ่าเดินทางหั้นแหละ ก็ เฮ็ดหั้นประมาณอ่า มันก็อิงตามทุกคนตอนน้องตุ๊กเฮ็ดนั้นเพิ่นถามว่าสิเอาด่วนหรือว่าสิเอาเป็นหนังแบบนี้เนาะถามว่าแพงบ่ก็ อืม บ่แพงทุกคนบ่แพงปานใดเนาะ แต่ส่วนหลายเพิ่นจะตีเป็นราคาเงินไทย ส่วนหลายเวลาน้องตุ๊กไปเวียงจันทน์นะทุกคน เพิ่นส่วนหลายเพิ่นเว้าอิหยังมาเพิ่นก็จะค่อยเพิ่นจะมักตีราคาเป็นเงินไทยแล้วก็จะมักตีราคาเป็นเงินดอลลาร์เนาะเพราะว่าในช่วงสมัยนี้นะทุกคน อันเวลาแบบคนลาวแบบเวลาไปซื้อรถใหญ่นะทุกคนเพิ่นก็จะบางคนนี่ก็จะคิด เป็นเงินดอลลาร์เนาะอ่ะบางคนก็จะคิดเป็นเงินบาทสินะทุกคน หลักๆเลยคนลาวนี่จะค่อยนิยมรักษาเก็บเงินดอลลาร์กับเงินบาทไว้เนาะเพราะว่ามันเป็นเงินที่แบบ มีค่าสูงขนาดเลยทุกคน และที่ในคลิปก่อนๆนะทุกคนที่น้องตุ๊กเคยคลิปไปว่าอ่าน้องตุ๊กได้จับเงินไทยแบบได้หลายสุดนะอีหลีทุกคนอันนั้นเป็นครั้งแรกเลยที่เราแบบได้จับเงินไทยนะทุกคนถามว่า เงินหั้นมาแต่ไสก็คือเราเงินกีบของเราทุกคนไปแลกเอาเป็นเงินบาทเนาะเพราะว่าตอนนั้นหั้นนะคิดว่าเออตัวเองกวดโควิดผ่านนะทุกคนตอนนั้นยังบ่ทันได้ผลกวดบ่ได้ออกเราก็เลยคิดไว้ก่อนว่าเออเราสิตรวจโควิดผ่านเราก็เลยเอาเงินกีบไปแตกเป็นเงินบาทเนาะ เอาเงินกีบไปแตกเป็นเงินบาทกะถามว่าแตกจำนวนหลายบ่บ่หลายนะทุกคนประมาณอ่า สองพัน บาทนึงเนาะถ้าเปรียบเทียบเงินลาวก็ หกแสน กีบเนาะบ่ได้หลายปานใดนะทุกคนแต่ว่า อัน เงินลาวนะแบบหลายๆพันกีบนะทุกคนไปแตกเป็นบาทได้น้อยเดียวเนาะเออนั่นแหละ แล้วก็น้องตุ๊ก ก็เลยครั้งแรกเลยเนาะเออที่จับเงินแบบนั้นนะแบบรู้สึกว่าเออหากก็เคยเห็นเงินแบบได้จับเงินหลายปานนี้หากก็เคยเห็นเงินหลายปานนี้สินะมันรู้สึกแบบตื่นเต้นนะทุกคนเออนั่นแหละ แต่ว่าน้องตุ๊กเองก็อ่ะพยายามรักษาตัวเองนั่นแหละทุกคนเพื่อความมั่นใจทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะถ้าน้องตุ๊กได้ไปไทยอีหลีเนาะทุกคนน้องตุ๊กอะขอให้เวลาที่น้องตุ๊กไปตรวจโควิดนะน้องตุ๊กก็ขอให้น้องตุ๊กตรวจผ่านเนาะและที่หลักๆเลยที่พาแม่ไปเฝ้าไปแบบนี้นะทุกคนก็คือ หนึ่งเลยก็คืออยากพาแม่นะทุกคนไปตรวจห้องหมอไทยนะทุกคนเพราะว่า อยากรู้วิธีรักษาแบบให้มันถูกต้องดีอีหลีนะทุกคนเพราะว่ากะ มี เอฟ ซี แนะนำให้หลายหลายๆคนเลยบอกว่าเออน้องตุ๊กทามาไทยอีหลีเนี่ยก็ให้พาแม่มาตรวจเพราะว่าแม่หันแบบ อ่าเวลาแบบเพิ่นย่างนะทุกคนแบบรู้สึกว่าอ่อนแออ่อนเพลียสินะ ถึงแม้ว่าน้องตุ๊กสิบ่มีเงินหลายแต่ว่าน้องตุ๊กเองก็อยากพาแม่ไปเนาะเพราะว่าเฮากะเพื่อความอยู่รอดของแม่แล้วก็เพื่อ เอฟ ซี บอกว่าเออน้องตุ๊กอัน แค่แบบโรคเบาหวานสินะบ่ต้องแบบกังวลหลายปานนั้นดอกสินะ บ่มันบ่ได้เป็นอีหยังหลายดอกคือสำหรับน้องตุ๊กเองนะทุกคนมัน เพราะว่าแต่โรคใดที่เข้ามาเกี่ยวกับแม่หรือเข้ามาเกี่ยวกับครอบครัวน้องตุ๊กมีคนใดคนหนึ่งเป็นสินะน้องตุ๊กรู้สึกว่าตัวเองอยู่บ่ได้ดอกเพราะว่าเราต้องแบบ ดิ้นรนให้เพิ่นดีสินะทุกคนถ้าแบบบ่ให้ดีเลยก็แบบให้เพิ่นเอาไข่สินะแต่ว่าช่วงนี้อีแม่เพิ่นก็เอาไข่ขึ้นหลายเนาะเพราะว่าอีแม่ก็ หลังจากแต่ก่อนทันเมื่อยแฮงแต่ว่าช่วงนี้ก็เออผ่อนผ่อนความเมื่อยลงหลายเติบอะเนาะอีแม่ก็เซาเมื่อยเนาะทุกคนแต่ว่า อ่ะอีแม่ก็บ่ทันได้กินยาที่หมอให้เพราะว่าก็ ยานั่นแหละยังบ่ทันแน่ใจอีหยังหลายเนาะ ว่าสิไปตรวจอยู่ไทยอะเด้อแบบให้รู้จักวิธีรักษาอีหยังที่แท้สินะทุกคนแล้วก็ค่อยกินยาเพราะว่าเวลาเรากินยามั่วซั่วไปนี่นะทุกคนเราก็ ก็นั่นแหละมันบ่ดีต่อสุขภาพอีกอย่างเลยเนาะมันบ่ดีต่อสุขภาพเลยอีกด้านเลยเนาะ แล้วก็ อ่านอีแม่เพิ่นก็มีไทบ้านเนาะเพิ่นแนะนำยาแบบเป็นยาพื้นเมืองยาสมุนไพรนะทุกคนยาแบบ เป็นหากไม้เป็นตัวนี้อย่างสักอย่างแหละแบบเอามาให้แม่ต้มกินทุกมื้อเนาะอีแม่ก็บอกว่าเออเวลาต้มกินรู้สึกว่ามีแหงขึ้นได้แล้วแบบดีขึ้นสินะ อาการที่แบบเมื่อยแต่ก่อนก็เออเอาไข้ขึ้นสินะทุกคนแต่ว่าที่แน่ๆหลักๆเลยก็อยากไปตรวจอยู่ฝั่งไทยนั่นแหละเฮาตรวจอยู่ฝั่งลาวบ่แน่ชัดเฮาก็อยากไปตรวจอยู่ฝั่งไทยอีกเนาะ แล้วการน้องตัวเองก็ได้พาแม่ไปนั่นก็รู้สึกว่าอืม มันรู้สึกโล่งใจนะทุกคนเวลาแม่แม่ไปตรวจอยู่ห้องหมอใหญ่ๆอะนะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ปัญหาหลักๆเลยตอนนี้ก็คือการตรวจโควิดบ่ผ่านเนาะน้องตุ๊กก็ภาวนาว่าเออขอให้ตรวจโควิดมาผ่านด้วยเด้อสินะเพราะว่าน้องตุ๊กนะ เฮามาแบบเฮาก็แบบเสียเงินหลายละที่แบบเฮาจะข้ามไปฝั่งไทยอะนะเพราะว่าต้องเออแบบเฮ็ดเอกสารเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้คนเฮ็ดให้สินะทุกคนแล้วมันก็ อืมนั่นแหละมันยากหน่อยหนึ่งนะทุกคนแบบมันได้เสียเงินหลายสินะ โอ้ยก็เตรียมกระเป๋าไว้แล้วเนาะมื้ออื่นออกเดินทางเดี๋ยวน้องตุ๊กสิถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะถ้าจะเป็นแนวใดกันนั้นก็ฝากทุกคนติดตามคลิปต่อไปในเด้อถ้าหากว่าน้องตุ๊กไปตรวจผลตรวจออกมาเป็นแนวใดว่าจะได้ไปไปไทยแท้บ่เนาะก็สิมาเว้าให้ทุกคนได้ฟังทุกคนก็ถ้าติดตามคลิปน้องตุ๊กในเด้อเนาะน้องตุ๊กเองก็ภาวนาขอให้ผลตรวจออกมาเป็นลบเนาะบ่ให้ติดบวกเนาะ แต่ว่ากะน้องตุ๊กกับแม่กะมั่นใจแต่ทางบ้านไปแล้วเพราะว่าตรวจแต่ทางบ้านไปตั้งว่า สองสาม เทื่อพุ่นเนาะเฮาตรวจอย่างดีเลย บางคนนี่ก็เป็นหวัดเป็นไอแท้ว่าแต่พอไปตรวจมันก็บ่ได้เป็นโควิดเนาะเพราะว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นหวัดเป็นไข้ธรรมดาเนาะซึ่งเอาจริงๆแล้วครอบครัวน้องตุ๊กเป็นครอบครัวที่แบบกินน้ำเย็นตลอดแต่พอน้องตุ๊กแบบเออรู้ว่าตัวเองติดโควิดขนาดแล้วก็แบบบ่ได้กินน้ำเย็นเลยแล้วก็รู้สึกว่า แบบขาดหายอหย่างไปบางอย่างจากในตัวเลยเนาะแบบพอได้กินน้ำเย็นนะรู้สึกว่าเออสิเป็นสิตาย <laughs> ก็โอเคทุกคนน้องตัวเองก็ต้องกราบขอบพระคุณ หลายๆนะทุกคนที่ทุกคนให้คำแนะนำเรื่องของอีแม่ที่เป็นโรคเบาหวานนะเนาะ น้องตุ๊กขอบใจและก็ขอบคุณ ไอไอเอ้ยหลายๆเนาะที่แบบให้กำลังใจให้คำแนะนำเนาะจากที่น้องตุ๊กกังวลหลายพอน้องตุ๊กได้ไปอ่านเมนที่ทุกคนให้กำลังใจอหย่างมานี่ก็น้องตุ๊กเองก็รู้สึกว่าอืมยิ้มไปนำเสียทุกคนรู้สึกว่าเออมีกำลังใจเลยสินะ รู้สึกว่าเออยิ้มได้แบบจากที่แบบคิดหลายก็เออกลายแบบอืมโล่งสมองลงสินะทุกคนน้องตุ๊กก็ต้อง กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ และการน้องตุ๊กเองก็ต้อง กราบขอบพระคุณอีกครั้งเนาะที่แบบบ่กดข้ามโฆษณาให้น้องตุ๊กเนาะเพราะว่าหลักๆรายได้ของ YouTube แต่ละคนที่ทุกคนที่ทุกๆคนเฮ็ด YouTube นะก็คือในการ ที่แบบอ่าโฆษณาเข้าในคลิปเนาะนั่นแหละเป็นรายได้หลักๆของ อ่า YouTube หลายๆคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้น้องตุ๊กลาทุกคนไปก่อนเด้อถ้าใครมาคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กในคลิปต่อไปในเด้อเดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะฝากติดตามคลิปต่อไปในเด้อทุกคนว่าเฮาสิได้ไปไทยอีหลีแท้บ่แต่น้องตุ๊กมั่นใจว่าครั้งนี้เฮาจะบ่ผิดพลาดแน่นอนเนาะอ่ะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเครื่องอีกครั้งก่อนเพราะว่าเฮาเก็บเครื่องนี้บางอย่างก็ลืมบางอย่างก็ อันนี้อะไรที่แบบบ่ควรลืมนะเฮาดันลืมเนาะนั่นแหละความแบบ ขี้ลืมนะทุกคนน้องตุ๊กเป็นคนที่แบบขี้ลืมสุดๆเลยทุกคนเฮ้ยไม่อยากจะพรรณนาตัวเองเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าทุกคนไว้ก่อนเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย